สวัสดีปีใหม่จ้า ยายไหวพาแซ่บ ดีใจลูกๆหลานๆมายามปีใหม่ มื้อที่สองอีกแล้ววันนี้มาครบอีกเบิดสุคน เออยายไหวขอดีใจนำพี่ๆน้องๆเบิดสุคูสุคนเด้อทั้งลูกทั้งหลาน มาปีใหม่นำยายไหว เออ พี่น้องก็อีกคือกันละเนาะผู้ด่าลูกๆหลานๆยายไหวหลายหลายผู้ด่า เออ เป็นตาดีใจผู้ด่าหลานยายไหวอะมาแต่ทางไกล <laughs> ขอให้พี่น้องทำสุขภาพแข็งแรงคือกันหมดสุขูสุขคน กินอันอย่างก็ให้มันแซ่บๆเด้อ เออ ที่ลูกเต้าเขาเอามาให้อยู่ให้กิน ก็ว่าแม่ก็มีความสุข ถ้าลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขนำนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละความความสุขของพ่อแม่ ถ้าลูกเรา เป็นกำลังใจทำความดีให้อบอุ่นให้พ่อแม่นี่พ่อแม่ก็ชื่นใจอันนี้แหละมีความสุขอะพี่น้องเอ้ยลูกๆหลานๆก็ม่วนหลายเพื่อ <laughs> เป็นตาสะออนหลานมาตั้งไกล ก็ว่านะ มื้ออื่นเขาก็กลับแล้วยายไหวก็อยู่ตามเดิม <laughs> นอกจากเขาพาไปเที่ยว บ่นั้นบ่นี้พุดาอันวงนั้นก็เป็นของ เออ วงนั้นก็เป็นของพ่อแม่เขา วงนั้นก็เป็นหลาน โอ้ยหลานยายไหวหลายอยู่เด้อ <laughs> มายามแต่ละเที่ยวนะ เฮ็ดหวานเฮ็ดหยังให้กินพุดาหลานนะ <laughs> เออมี <laughs> เออ มีแต่มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะคันว่าไปเก็บบักสดาก็หลานเต็มไปน้ำหนึ่งสะ พี่น้องก็อีกคือกันละเนาะดีใจคือกันละเนาะปีใหม่ให้สุขภาพแข็งแรงบนสุขคู่สุขคนเด้อคิดอะไรก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา เงินคำกำแก้วกำลังไหลเข้ามาเทมาได้หลายเท่าลูกๆเต้าๆก็ได้บนสุขคู่สุขคนอืมนี่จะทำความดีนี่ล่ะ คุ้มครองเฮาเด้อลูกเด้อพี่น้องเด้อ แม่ก็ดีใจนำ สิละ ลูกๆหลานๆก็ดีใจเพราะเขาให้โซอันใดโอ้ยมึงน่ะ หลานนี่ให้ใส่อันนี้เหรอเส้นยายไหวใส่คืออยู่เหรอ เออ <laughs> ยายไหว เขาตลกยายไหวมึงนะ เออหลานๆ เออหลานๆมัน อันตลกยายไหวยายไหวก็ซื่นใจต่ออายุนะพี่น้องเนาะผู้เฒ่าต่ออายุสังขารนี่แหละความสุขนะซื่นใจ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเก่งคือกันแล้วเนาะ ม่วนคือกันมีอย่างแซ่บๆก็เฮ็ดสู่ลูกสู่เต้าลูกเอามาสู่กินจังซะ อันปีนึงเขามาเห็นกันก็ ดีใจถึกได้ลูกเขาอยู่ไกลก็ได้ได้มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมหยังหันบอกว่าไผคือคิดเบิ่งใจเฮานี่ล่ะไปทางไกลแล้วมาหาเฮือนหาสารเห็นพี่เห็นน้องเขาก็ดีใจอุ่นใจหลาย พี่น้องก็คือกันเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ คือกันนี่แหละเนาะ อืม ก้อย สวัสดีปีใหม่เด้อ สุขภาพแข็งแรง สวัสดีปีใหม่ ปีหกเจ็ด บัดเนี่ยเด้อก้าวเข้ามาแล้วเด้อ พี่น้องก็เหมือนกันเด้อผู้ละลูกหลานยายไหวก็ได้